นี่ไม่ตายเหรอเนี่ย
โอ้ยบ่ตาย
จะทำพิธีปล่อยปลาก่อน
แล่นหันบ่ตาย
เอาตั้งนะโมสามจบแล้ว ตั้งนะโมสามจบแล้ว ปล่อยปลาไง นี่ ตักกระเทียมเลยนี่ เจ้าของมาโยนเลยเลยปล่อย เอาบุญเลย
ไปแล้วครับผมไปไปแล้ว นี่เห็นบ่นี่บ่ ไปแล้วนะ
มันจะถลอกไหมเนี่ย
ว้าเป็นหยังเนาะ
ฮะ
บ่เป็นหยังบ่ทะเลาะเด้อ นี่ไปทำไม ทะเลาะหยังเนาะนี่
โยนไปเลยน้ำเลย ปล่อยไปเลย ตั้งโมสามจบสาธุสาธุโอ้ยเดี๋ยวคนตกน้ำไปด้วยทำไงเนี่ยใจเย็นใจเย็น ไอ้คนปล่อยนี่แหละจะตกก่อน โอ้โหตื่นตัวเลยเว้ย
ไปแล้วเว้ย
ตุ้มเลยเนอะ
ครับ
ไปเลยโอ้โหมันอยู่สบายน้ำใหญ่นะ
ไปแล้ว ครับ
โอ้ยไปแล้วสบายเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเป็นปีตัวมันใหญ่เลยนะ
โอ้สมมาแค่พุ่นนะครับ
ใช่
สมที่เรือนี่ที่กกขาพี่
บอก
ครับ
แล้วมันกินแต่อะไรอ่ะ
มันกินได้แมงมด